ณ หมู่บ้านเล็กๆ
Dahulu kala,
แห่งหนึ่งใน
di suatu desa kecil dekat lembah yang asri,
หุบเขาที่งดงามแสนไกล มีชายหนุ่มสองคน
terhiduplah dua bersahabat bernama Embro
ชื่อปาโปและบรูโน่ ชายหนุ่มทั้งสองเป็นเพื่อนรัก
Mereka merupakan tipe pemuda yang berambisi
กัน และเขาทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่ณที่ หมู่บ้านแห่งนี้
untuk menjadi orang terkaya di desa.
พวกเขาอยู่ ในวัยที่ยังหนุ่มแน่น
Mereka kerap membicarakan impian
และพวกเขาเฝ้าใฝ่ฝันถึง
dan ambisi mereka
ชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวพวกเขา
akan kekayaan,
พวกเขามักจะพูดคุยกัน ถึงความฝันอยู่เสมอ
keuntungan, dan modal.
พวก เขาไม่กลัวกับ
Mereka tidak takut untuk bekerja keras.
การทำงานหนัก และพวกเขาทั้งคู่ก็ เฝ้ามองหา
Hanya saja mereka masih belum mendapatkan kesempatan
โอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย มองหา โอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันนั้น
untuk dapat mewujudkan cita-cita mereka.
เป็นจริง
Tanpa putus asa,
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงวิธี ที่จะสามารถนำพาพวกเขาให้กลายเป็นคนหนุ่มที่
mereka terus mencari dan mencoba gagasan-gagasan baru
ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน
untuk mendapatkan kesempatan tersebut. Hingga suatu hari,
และแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง
kesempatan itu pun datang. Desa mereka membutuhkan lebih banyak air.
มีผู้นำในหมู่บ้านคนหนึ่ง ได้ตัดสิน ใจว่าจ้างคนทั้งสองให้ ทำงานชิ้นหนึ่ง
Oleh karena itu, kepala desa mempekerjakan Embro dan Pipo
และงานชิ้นที่ว่าก็คือ การขนส่งน้ำ
untuk membawa air dari mata air di gunung
โดยการนำน้ำจากแหล่ง น้ำบนภูเขาเพื่อนำมาใช้สอย ประโยชน์ที่หมู่บ้านทางด้านล่าง
dibawa ke tempat penampungan di desa. Mereka akan membayar
และสำหรับค่าจ้างที่พวกเขาจะได้รับ
sesuai dengan banyaknya air
ก็ขึ้นอยู่ กับปริมาณน้ำที่พวกเขา
yang dapat mereka bawa.
สามารถนำลงมาสู่ที่หมู่บ้านได้ ปาโปและบรูโน่
Maka mereka berdua pun
ตกลงรับงานที่ว่ามาทำอย่างกระตือรือร้น
dengan baik kesempatan itu. Embro dan Pipo
ใน ทุกๆวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น
segera melaksanakan pekerjaan tersebut
พวกเขา จะใช้ถังน้ำเพื่อหาบน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาไว้
dengan bersemangat.
ที่หมู่บ้าน
Setiap hari, sejak pagi hingga sore,
ทั้งสองทำงานหนัก โดยการหาบน้ำ
mereka bergegas menuju mata air
ไปกลับ เที่ยวแล้วเที่ยว เล่าอยู่อย่างนั้น
dengan membawa ember.
และในทุกๆเย็น
Menjelang sore hari, mereka pun pulang dengan membawa upah
พวกเขา ทั้งคู่ก็จะกลับบ้านพร้อมกับการได้ รับค่าจ้างในวัน
dari hasil
นั้นๆ
payah mereka hari itu. Embro merasa bangga sekali dengan pekerjaan
บรูโน่พอใจ เป็นอย่างยิ่งกับงาน ที่เขาทำและจำนวนรายได้ที่เขาได้รับอยู่
dan besarnya upah yang ia dapatkan. Dia yakin
เขาแน่ใจมากว่าโดยวิธีนี้นี่แหละที่จะทำให้ความฝันของเขากลายเป็นจริงได้อย่างแน่นอน
bahwa dengan pekerjaan bisa segera cita-citanya.
บรูโน่คิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้น
Bahkan untuk menambah penghasilannya, Embro membuat ember yang lebih besar
หาก เขาได้ใช้ถังหาบ น้ำที่มีขนาดใหญ่ ขึ้นเพื่อที่จะ
agar dapat lebih banyak membawa air.
ขนน้ำให้ได้ปริมาณที่มากขึ้นในแต่ละครั้ง
Embro yakin
เขายังเชื่ออีกว่าด้วยจำนวนรายได้ที่มากขึ้นนี่เอง
dengan hasil tak lama lagi ia bisa segera
อีกไม่ นานเขาก็จะสามารถที่จะซื้อวัวและซื้อบ้านที่เขาเคยใฝ่ฝันถึงได้
memiliki ia idamkan.
แต่ ในขณะเดียวกัน
Lain halnya dengan Pipo,
ปาโปนกลับ ไม่ได้พอใจไปด้วยกับสิ่งนี้
dia merasa tidak nyaman dengan cara yang mereka lakukan itu.
ในทุก วันหลังเลิกงานเขารู้สึกหมดเรี่ยวแรง
Ia mencari cara yang
เขากำลังมอง หาหนทางที่ง่ายกว่าที่จะมาช่วยเขาในการทำเงินให้
untuk mendapatkan
มากขึ้น
banyak uang. Suatu hari,
แล้ววันหนึ่ง ปาโปนก็คิดขึ้นมาได้
Pipo sebuah gagasan. Ia berniat membangun sebuah saluran pipa
ปาโปน จินตนาการถึงท่อส่งน้ำเครื่องมือ ที่ใช้นำน้ำจากแหล่งน้ำ
yang akan mengalirkan air dari mata air
บนภูเขาเพื่อนำลงมาสู่ณ ที่หมู่บ้านและด้วย
langsung ke tempat penampungan air di desa.
ท่อส่งน้ำนี้เอง ปาโปนสามารถที่จะ นำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามา
Dengan saluran pipa tersebut,
สู่หมู่บ้านได้ในปริมาณที่มากขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องแบกถังน้ำไป
ia akan membawa lebih banyak air tanpa lagi membawa ember ke mata air.
กลับอย่างที่ ผ่านมา เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้
Ia sangat antusias dengan gagasannya ini.
และเริ่มวางแผน ปาโปนได้ แบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขา
Pipo pun mulai menceritakan gagasannya ini
และ ได้ขอให้บรูโน่
kepada Embro dan mengajaknya bekerja sama.
ทำงานร่วมกับเขาในการที่จะสร้างท่อส่งน้ำ แต่บรูโน่กลับคิด ว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่บ้าๆ
Tetapi Embro tidak sependapat. Ia bahkan menertawakan gagasan Pipo tersebut
ทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็ คือสิ่งที่เงินของเขา สามารถหาซื้อได้ในวัน
karena merasa dirinya mampu mendapatkan lebih banyak uang.
นี้และวิธีที่จะ หาเงินได้อย่างรวดเร็ว
Embro pun lebih sering lagi mengangkat air
ด้วยเหตุนี้ เอง บรูโน่จึงใช้ ขนาดของถังที่ใหญ่ขึ้น
dengan ember
ในการที่จะหามน้ำไป
dan
กลับ
menggunakan ember yang lebih besar
เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า
agar dapat membawa lebih banyak air ke desanya. Dengan
บรูโน่แน่ใจว่าด้วยวิธีเช่นนี้เขาสามารถที่จะทำเงินได้มากขึ้น
Pipo akhirnya memutuskan
ส่วนปาโปนได้ตัดสินใจที่จะสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขา
untuk mewujudkan sendiri gagasannya itu.
เอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ง่ายเลยและมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานในการสร้างท่อส่งน้ำให้
Dia mengerti bahwa tidaklah mudah untuk membangun dan menyelesaikan saluran pipa tersebut.
เสร็จสมบูรณ์ ปาโปนรู้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลาย
Dibutuhkan beberapa tahun
ปีกว่าที่ท่อส่ง
untuk bisa menyelesaikan dan menikmati hasilnya.
น้ำจะเสร็จแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา ในทุกๆวันเขายังคงไป
Namun pekerjaan telah mulai.
ทำงาน
Dia pun tetap bekerja mengangkat air
วันแล้ววันเล่า และเขาก็ยังหาบน้ำเหมือนดัง เช่นเมื่อก่อน
setiap hari seperti biasa. Tetap.
ใน ระหว่างนี้นี่เอง
Sementara itu, penghasilan Embro telah meningkat
ที่รายได้ ของบรูโน่ได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
kali lipat.
บรู โน่ได้ซื้อ
Ia sudah berhasil membeli
บ้าน และซื้อวัวเป็นที่เรียบร้อยตามที่
dan memiliki kandang baru yang lebih besar.
เขาได้หวัง ไว้ วิถีชีวิตของ
Gaya hidupnya pun sudah mulai berubah.
บรูโน่เปลี่ยน ไป
Ia sering menghabiskan waktu sepulang kerja di bar,
ในตอนนี้บรูโน่ได้ใช้เวลาหลัง เลิกงานในร้านขายเหล้าและได้ใช้ เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้
menikmati hasil jerih payahnya sebagai ember. Namun,
สิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักก็คือ
tanpa disadari, badan Embro kini mulai menjadi bungkuk
ร่างกายของเขา เริ่มที่จะงุ้มงอ นั่นเกิดจากสาเหตุที่เขาหาบถัง
karena begitu beratnya ia harus mengangkat ember besar setiap hari.
น้ำอย่างหนักทุกวัน ทุกวัน
Raut mukanya pun terlihat kelelahan.
หน้าตาของ เขาดูเหี่ยวย่นและร่างกายของเขาอ่อนล้าลง อีกไม่ ช้าบรูโน่จะเริ่ม
Semakin hari,
หาบน้ำได้ในปริมาณที่น้อยลง
semakin sedikit air yang dapat dibawanya
และน้อยลง
karena tenaganya berkurang
เนื่องมาจากร่างกายที่อ่อนล้าและสิ้นแรง
seiring bertambahnya usia.
เดือ นแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้าง
Bulan berganti bulan, tahun berganti tahun.
ท่อส่งน้ำอย่างหนัก ไม่นานปีแรกก็ผ่านพ้นไปก้าวเข้าสู่ปี
Dan akhirnya, Pipo berhasil menyelesaikan saluran pipanya.
ที่สอง ท้าย ที่สุด
Kini tanpa perlu bersusah payah mengangkat ember,
ปา โปนก็ได้สร้างท่อส่งน้ำได้ สำเร็จเสร็จสิ้น เขาไม่ต้องหาบน้ำ
Pipo akan mendapat lebih banyak uang
เพื่อขนน้ำจากแหล่งน้ำมาสู่ที่ หมู่บ้านอีกต่อ
berkat air yang terus mengalir memenuhi tong-tong air di tempat tinggalnya.
ไป ในตอนนี้ปาโปน ได้เงินมากขึ้นกว่าครั้งไหนๆ และ ด้วยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านท่อส่งน้ำมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อ
Air terus mengalir.
เนื่อง
Bahkan saat ia tidur,
เขามีรายได้ที่มากขึ้น
makan, ataupun saat
ปาโปนมีความ
Pipo pun puas dan bangga.
สุขและภาคภูมิใจกับความ คิด การยืนหยัด
Berkat tekad dan kerja keras,
และการทำงานหนักของเขาเป็นอย่าง
kini penghasilannya pun mengalir tiap hari,
ยิ่ง ในตอน นี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่
seiring aliran air di saluran pipanya.
ขาดสาย และรายได้ของเขายังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตราบเท่าที่น้ำยังคงไหลผ่านท่อส่งน้ำของเขา เรื่องราวของบรูโน่และ
Setelah melihat cerita Emru dan Pipo,
ปาโปนสามารถ ที่จะเทียบเคียงได้กับเรื่องราว
kita sadari bahwa cerita mereka
ในชีวิตประจำวันของพวก เรา
menggambarkan kehidupan kerja yang dilakukan mereka
งานหามน้ำที่พวกเขาทำ ก็เป็นเช่นเดียว กับ งานประจำที่คนส่วนใหญ่
melambangkan apa yang dilakukan kebanyakan orang
ทำเพื่อให้ได้เงินมาบรูโน่หาม
dalam harus pulang pergi
น้ำไปกลับ
mengisi embernya dari mata air ke desa
เพื่อที่จะนำน้ำจาก แหล่งน้ำไปสู่หมู่บ้าน เพื่อที่จะแลกกับเงิน
untuk ditukarkan dengan uang.
และเพื่อเพิ่มรายได้
Untuk meningkatkan penghasilan,
บรูโน่จะต้องเพิ่มการ
yang dilakukan Emru
หามน้ำไปกลับให้มาก เที่ยวยิ่งขึ้น
adalah dengan cara lebih rajin pergi
หรือไม่ก็ต้องใช้ขนาดของถังให้ใบ
air
ใหญ่ขึ้น
dan juga memperbesar ukuran. Dalam kehidupan yang nyata,
มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริง เพื่อการเพิ่มรายได้ของเรา
sangatlah normal kalau
เราต้องทำงานหนักขึ้น
meningkatkan penghasilan,
เช่นการ
kita harus bekerja lebih keras.
ทำงานล่วงเวลา หรือการหางานที่สองมาทำ
Misalnya, dengan bekerja lembur atau mungkin mendapatkan pekerjaan tambahan. Kita juga dapat memperbesar ember kita,
เราใช้ วิธีเพิ่มขนาดของ ถังของเรา โดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้น
yaitu dengan menerima posisi pekerjaan yang lebih tinggi.
ซึ่งบ่อย ครั้ง ที่เราจะต้องใช้เวลามากขึ้นในงานที่ทำ เราส่วนใหญ่
Sebagian dari kita menukarkan waktu kita
ใช้เวลาเพื่อแลก เงินเช่นเดียวกับที่บรูโน่ ทำเราต่างก็รู้ดีว่า
untuk seperti juga M, kita pun memiliki waktu yang terbatas
ทุกคน ต่างก็มีเวลายี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวันเท่าเทียม
untuk dipergunakan menjadi uang.
กัน และมัน เป็นไปไม่ได้เลยครับใน
Dan kita tahu,
การที่เราจะนำเวลา
setiap orang hanya memiliki dua puluh empat jam per hari.
ทั้งหมดยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เพื่อที่จะนำเวลาเหล่านั้นมาทำงานแลกเงินเพียงอย่างเดียว
Dan kalau kita seluruh waktu dan lebih sulit lagi,
ช่วงที่ยาก ลำบากที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินได้อีกต่อไป
yaitu jika kita waktu kita
อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นหรือสุขภาพหรือเหตุผล
usia, kesehatan,
อื่นๆ
ataupun alasan lainnya,
และเมื่อเป็นเช่นนั้น
sehingga penghasilan kita
รายได้ของเราก็จะหยุด ลง
sama sekali. Tetapi coba perhatikan apa yang dilakukan Pipo
ทีนี้เราลองมาทบทวนในสิ่ง ที่ปาโปนทำ ด้วยความชาญฉลาด
secara
ปาโปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีเพื่อมาแลกกับเงินจำนวนจำกัดปาโปนได้ใช้เวลาบางส่วนของเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำ
hanya
ปา โปนรู้ว่า
tetapi dia menggunakan yang dimilikinya
ด้วยท่อส่งน้ำนี่แหละ ที่ทำให้รายได้ของเขาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อเข้ามา
karena dia tahu bahwa pipa ini
รายได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
akan penghasilan
ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาที่เขาทำงานในแต่ละวัน ปา โปนรู้ว่า
Dia tahu bahwa suatu hari nanti,
สักวันหนึ่ง ปัจจัยจากเรื่องของอายุหรือสุขภาพจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่เขามีเพื่อที่จะแลกกับเงินได้อีกต่อ
mungkin karena alasan usia atau kesehatan, dia akan tidak dapat lagi
ไป
waktunya dengan uang.
หลังจากที่เขา
Setelah saluran pipa selesai,
สร้างท่อส่งน้ำเสร็จ ปาโปนก็
maka penghasilan akan terus mengalir bagi Pipo.
สามารถที่จะเฝ้าดูการไหลของน้ำ และทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของ เขายังเข้ามาเรื่อยๆ
Pipo telah menunjukkan kepada kita
ปาโปนได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าการมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาเวลาไปแลกเงินเสมอไป
bahwa untuk mendapatkan penghasilan,
มันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆด้วย
ada cara
แล้ว คุณล่ะครับ
Bagaimana dengan Anda? Apakah Anda masih seperti
คุณยังคงคิดเช่นเดียวกับบรูโน่ที่ต้องใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินอยู่หรือไม่
yang Anda untuk mendapatkan penghasilan? Atau Anda ingin mengikuti jejak Pipo
หรือคุณ ต้องการเป็นเหมือนกับปาโปน ผู้ที่สร้างและคงไว้
dengan mulai membangun saluran pipa
ซึ่งท่อส่งน้ำ
untuk mendapatkan penghasilan
ที่จะนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
yang berkesinambungan?
หากคุณสนใจใน
Jika Anda tertarik dengan gagasan saluran pipa,
แนวความคิดเรื่อง การสร้างท่อส่งน้ำของคุณเอง
hubungi orang yang meminjamkan V C D ini
กรุณาติดต่อกับ คนที่มอบวี ซี ดี การนำเสนอ แนวคิดนี้ให้กับคุณ
agar Anda dapat segera mulai membangun saluran pipa
คุณสามารถที่จะ เริ่มสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองได้ตั้งแต่วันนี้
saat ini juga.
สวัสดีครับ